สเปรย์น้ำแร่หลังจากล้างหน้า ฉีดในน้ำชุ่มชื้นนะคะเพื่อนๆเครื่องสำอางจะได้ติดทนนะ ตามด้วยบำรุง วานิก้าเซรั่มขวดแดงค่ะ ตัวนี้จะคุมมันทันทีที่ใช้นะคะคุมมันทันทีนะแล้วก็ปรับสภาพผิวหน้าให้ผิวสมดุลค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยวานิก้าเจลครีมค่ะ ตัวนี้ใช้ปุ๊บหน้าเราจะตึงทันทีนะคะเพื่อนๆตึงทันทียกกระชับทันทีค่ะ แล้วก็ร่องรอยริ้วรอยที่เส้นเป็นเส้นลึกๆเนาะ จะตื้นขึ้น อายุสี่สิบอัพโดยเฉพาะห้าสิบอัพเนี่ยต้องใช้ทุกกรณีเลยนะคะเพื่อนๆเพราะหน้าเรามันจะย้วยละหน้าจะย้วยละ นะหน้าจะตึงทันทีกับเพื่อนๆความย้วยก็จะลดขึ้นทันทีเลยทันทีที่ใช้แล้วก็จะอยู่อย่างนี้ประมาณสี่ชั่วโมงนะ หน้าเราจะกระชับขึ้น ตามด้วย ครีมหน้าเด้งค่ะเพื่อนๆอยากหน้าเด้งก็ใช้ไม่อยากหน้าเด้งก็ไม่ต้องใช้ วันนี้อยากหน้าเด้งก็ใช้ซะหน่อย ทีนี้มารองพื้นกัน แงะเหมือนเดิมใช้แปรงด้ามเล็กๆแงะ ยังมียังมีค่ะนี่ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่พอเนาะก็ใช้ขวดใหม่ที่เปิดไว้แล้ววันก่อน ปั๊มครึ่งปั๊มครึ่งแล้วก็วันนี้ก็อยากเป๊ะนิดนึงก็จะใช้สีเข้มมาผสม อันนี้ก็เหลือน้อยแล้ววันก่อนกดไปให้แฟนคลับซะ กดไม่ออกแล้วเพื่อนค่ะกดไม่ออกแล้ว เมื่อกี้หยิบผิดขวดนี่ยังมีอยู่นี่ ผสมกันนิดนึงสีมันจะได้เป๊ะๆก็ผสมกันบนหลังมือ ป้ายหน้า สีเป๊กกันหน้า รองพื้นเซตกันหน้าทีนี้ก็มาลงแป้งฝุ่นกันวันนี้พี่วินมาลองมารีวิวแป้งฝุ่นตัวใหม่นะคะของ MTI เหมือนเดิมนะ รุ่นนี้รุ่น Feel Perfect ค่ะเพื่อนๆรุ่นนี้มีสามสิบกรัมเนาะน้อยกว่ารุ่นที่แล้วสามสิบกรัมแล้วก็มีสีเดียวก็คือสีเดียวนี้คือสามารถใช้กับทุกสีผิวได้ เอาจริงๆรุ่นนี้พี่วินเคยใช้เมื่อเมื่อสี่ปีสี่ห้าปีที่แล้วพี่วินเคยใช้ครั้งหนึ่งเนาะ ตอนนั้นคือพี่วินก็ซื้อร้านเดียวกับ MTI ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้แหละเดี๋ยวหยิบให้ดูเนี่ยพี่วินก็ซื้อร้านเดียวกันสมัยก่อนอะ แต่รุ่นนี้ใช้อะพี่วินชอบมากกว่าราคามันแพงกว่า แต่มัน ใช้พอไปซื้อกระปุกที่สองอะแม่ค้าไม่มีไม่มีคือหลายเดือนไม่มีไม่มีจนพี่วิน ไม่ใช้ก็เลยมาใช้รุ่นนี้ต่อซึ่งสองรุ่นนี้ก็คือชอบเหมือนกันคือของ MTI เนี่ยเนื้อเขาละเอียด รุ่นนี้เขาผสมอทองคำบริสุทธิ์ เวลาเราลงเนี่ยหน้าเรามันจะมีออร่านี่เพื่อนๆพี่วินเลยชอบแต่ทีนี้ก็คือหาซื้อยากตอนนี้เจอละ นี่ นี่ค่ะ สามสิบกรัมอ๋ออยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า สามสิบกรัม แต่พี่วินแกะ อันนี้ตอนซื้อไม่ได้แกะเพราะว่า รีบ ก็เลยเอามาแกะที่บ้านก็ ร้านค้าประจำอะเนาะไม่เป็นไรแกะมาแกะพร้อมกันแล้วก็ใช้ดูพร้อมกัน ตัวเนื้อนะละเอียดเหมือนกันเลยละเอียด ซับดีมากๆ นี่ออกมาหน้าตาอย่างนี้ แสงมันสะท้อนมาเพื่อนๆ แสงสะท้อนมาเดี๋ยวแกะให้ดู สีทองสวยมากเพราะว่าเขาผสมอทองคำบริสุทธิ์ไง ก็ให้พับมา เป็นเหมือนกันมีพลาสติกแกะ ถ้าเราต้องการเทก็คือแกะพลาสติกแต่ถ้าต้องการเทเนื้อเนื้อก็ดึงออกได้เลยเดี๋ยวพี่วินจะดึงพลาสติกออกมาให้ดูเนื้อก่อนดีกว่า แป๊บนี่ดึงออกมาได้แล้วอันนี้พี่วินดึงพลาสติกแล้ว ให้ดูเนื้อของเขานี่ค่ะอันนี้ออกสีเหลืองนะคะเพื่อนๆออกเหลืองทอง เหลืองนวลเหลืองละมุน ใช้แล้วแบบ perfect เปรียบกันเออ อันนี้ออก ออกเหลืองเออเหลืองไปทางเหลืองเหลืองนวลเหลืองเปลือกไข่อันนี้เหลืองละมุน ใช้ได้กับทุกสีผิวนะเพราะเขาเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงแล้วก็ให้พับมาด้วยเดี๋ยววันนี้พี่วินจะ ใช้แปรงนะคะลงใช้แปรง เดี๋ยวกดเข้าไปใหม่แล้วก็เทออกมา เหลืองไหมคะเหลือง เขาทาแล้วมันมันจะออร่ากว่ารุ่นเก่านะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีเนื้อทองผสมนะ หน้าดูแพงกว่าดูแพงกว่า เห็นไหมคะเพื่อนๆเขาไม่ได้ออกสีเพราะฉะนั้นสีเขาอันนี้ยังไม่ลงนะสีรองพื้นสีรองพื้นยังไงสีเขาก็จะเป็นอย่างนั้นเพื่อนๆเห็นไหม ใช้ได้ทุกสีผิว ซับ เนียนสวยอันนี้ยังดูแบบ เยิ้มๆหน่อยเพราะว่ายังไม่ลงอันนี้คือซับแล้วซับแล้วมือซับแล้วซับแล้ว สวยค่ะเพื่อนๆละเอียดเหมือนกันคือทุกอย่างเหมือนกันความละเอียดความหอมเราละมุนเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวนี้เขาดูมีออร่ามากกว่าลงแล้วดูมีออร่ามากกว่า สามสิบกรัมตัวนี้พี่วินซื้อมาเอ่อ ห้าร้อยเก้าสิบแพงกว่าอันนี้อันนี้สามร้อยเก้าสิบแพงกว่าสองร้อยแล้วก็ปริมาณน้อยกว่าสิบกรัมด้วย อ่ารุ่นใหม่นี่แค่สามสิบกรัมค่ะเพื่อนๆรุ่นนี้สามสิบกรัมส่วนรุ่นนี้สี่สิบกรัม ก็อันนี้พี่วินไม่ได้ซื้อเผื่อใครนะเอามาใช้ส่วนตัวแต่ว่าถ้าอยากได้ก็คือฝากซื้ออย่างเดียวไม่ได้ซื้อสำรองเนาะ คือมันแพงกว่ากันถ้าเทียบแบบแพงกว่ากันเยอะนะเพื่อนๆแต่มัน ทาลงมามันซับแล้วมัน มันดีกว่ากันเยอะจริงๆดีกว่ากันเยอะจริงๆอันนี้ยอมรับเนาะยอมรับ แต่ในราคาหลักร้อยตั้งสามสิบกรัมเพื่อนๆค่ะคุ้ม อยากมีออร่านิดนึงก็ใช้เถอะค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะวันนี้พี่วินก็มารีวิวเนาะรีวิวแป้งเอ่อ MTI รุ่นใหม่ซึ่งตัวนี้ผสมเนื้อทองคำบริสุทธิ์ พี่วินชอบนะคือชอบมานานแล้วแหละเพียงแต่ว่ามันหาซื้อยากมากแม่ค้าไม่ค่อยเอามาขายแต่ตอนนี้ก็เอามาขายเจอก็มาใช้เหมือนเดิมใครอยากเปลี่ยนรุ่นอยากให้หน้ามีออร่าก็คือต้องใช้รุ่นนี้นะพี่วินซื้อมาเอ่อห้าร้อยเก้าสิบบาทปริมาณสามสิบกรัมค่ะเพื่อนๆไหน สามสิบกรัมนะรุ่น Feel Perfect Feel Perfect นะคะ Perfect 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 ของเขาจริงๆแต่ราคาก็ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าก็ค่อนข้างแรงนิดนึงเนาะห้าร้อยเก้าสิบกับสามร้อยเก้าสิบ เพื่อนๆคะโปรโมชั่นที่พี่วินจัดนะวานิก้าเซรั่มเนาะ คือจะใช้ซื้อแบบขวดสีแดงทั้งสองขวดก็ได้ส้มสองขวดก็ได้หรือว่าสลับอย่างละหนึ่งขวดก็ได้ปริมาณสามสิบเอ่อ มิลลิลิตร สองขวดแถมฟรีนะคะวานิก้าเจลครีมสิบห้ากรัมนะคะซึ่งตัวนี้พี่วินขายอยู่สองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะถ้าอยากซื้อเดี่ยวๆก็คือเอ่อซื้อเดี่ยวๆได้สามสิบกรัมก็คือห้า ร้อยสามสิบ คือตัวนี้ถ้าใครที่ไม่เป็นฝ้าเนาะไม่เป็นฝ้าแต่อยากให้หน้าแบบลดริ้วรอยริ้วรอยลดเลือนแล้วก็จุดดำดำเอ่อจุดด่างดำลดเลือนแล้วก็หน้ายกกระชับทันทีหรือว่ายาวนาน เออใช้ต่อเนื่องยาวนานน่าจะยกกระชับแล้วก็ริ้วรอยที่มันตื้อเอ่อที่เป็นร่องลึกๆอ่ะมันจะตื้นขึ้นรวมถึงรอยตีนกานะคะเพื่อนๆมันจะตื้นขึ้นได้จริงๆตัวนี้นะตัวนี้ถ้าใครเป็นฝ้าก็คือไม่ต้องใช้นะแต่ถ้าไม่เป็นฝ้าใช้ได้เลยถ้าเป็นฝ้าต้องใช้ตัวแดงตัวนี้นะหรือว่า ถ้าเป็นฝ้าใช้รวมกันได้ทั้งฝ้าทั้งแบบหน้าหย่อนคล้อยริ้วรอยเยอะเยอะหน้าเอ่อมองคล้ำโทรม ไม่อิ่มน้ำแห้งเหี่ยวก็ใช้รวมกันได้ค่ะเพื่อนๆนะโปรสามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกห้าคือหมดแล้วหมดเลยนะพี่วินไม่ต่อโปรนะคะรีบซื้อนะซื้อมาตุนได้เลยค่ะเพื่อนๆสี่สิบอัพห้าสิบอัพต้องใช้ รับรองหน้าคุณที่มันเหี่ยวเหี่ยวเออ ย้อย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 เนี่ยมันจะตึงขึ้นจริงๆกับเพื่อนๆตึงขึ้นจริงๆสี่ชั่วโมงนะพี่วินอยากให้ใช้กันอยากให้เปิดใจลองใช้กันนะทำมาเพื่อผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายสุดๆคือใช้เหอะโอกาสแพ้นี่มันน้อยจริงๆเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเราทำมาสำหรับคนที่เป็น ผิวบอบบางจริงๆตัวนี้เหมือนกันเราทำสำหรับคนผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางเพื่อนๆค่ะของเราเนี่ย ถูกต้องทุกอย่างมีใบแจ้งจดทุกอย่างเพื่อนๆกว่าจะคิดค้นสูตรมาได้ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆฝากไว้ในอ้อมใจนะอย่าลืมนะเก้าร้อยแปดสิบชุดนี้ไปเลยส่งฟรีเช่นเคย